เน็ตฟรี สิบ กิกะไบต์จาก ดีแทค สำหรับคนที่ใช้ซิม ดีแทค กันอยู่นะครับ ในคลิปนี้ก็จะมาแนะนำเน็ตฟรีๆของ ดีแทค ไม่ว่าจะเป็นระบบเติมเงินนะครับ เน้นระบบเติมเงินเป็นหลักส่วนคนที่ใช้ซิมระบบจดทะเบียนบิลรายเดือนเนี่ยเดี๋ยวลองกดรหัสดูก่อนนะครับ ว่าได้หรือไม่ได้ อ่าเป็นเน็ต ที่ให้ใช้กันฟรีๆจำนวน สิบ กิกะไบต์นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะครับ แต่ก็จะต้องกดสมัครภายในวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเกินจากนี้ไปแล้วก็ไม่สามารถที่จะกดรับสิทธิ์เน็ตฟรี สิบ กิกะไบต์กันได้นะครับ เป็นเน็ต ล้วนๆนะครับ เน็ตอย่างเดียวไม่มีในการโทรฟรีนะครับ เพราะว่าเขาตามชื่อเลยก็คือว่าเป็นตัวของเน็ตฟรีจำนวน สิบ กิกะไบต์นะครับ ทีนี้วิธีการกดรับสิทธิ์ก็คือกดดอกจันสองสองสองดอกจันห้าสี่เหลี่ยม แล้วก็กดโทรออกนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ตัวนี้ พิเศษเฉพาะบางเบอร์เท่านั้นนะครับ เบอร์บางเบอร์เนี่ยไม่ได้รับสิทธิ์ในการกดรับเน็ตฟรี สิบ กิกะไบต์ นะครับ เฉพาะบางเบอร์เท่านั้น เน้นมาที่ระบบเติมเงิน ส่วนคนที่เป็นระบบจดทะเบียนบิลรายเดือนเนี่ยก็ลองกดรหัสดูก่อนนะครับ ดอกจันสองสองสองดอกจันห้าสี่เหลี่ยม แล้วก็กดโทรออกรอรับข้อความนะครับ ถ้าคุณผู้ชมได้รับสิทธิ์เนี่ย ก็จะได้รับข้อความ เอส เอ็ม เอส ยืนยันมาบอกว่าเริ่มใช้เน็ตฟรี สิบ กิกะไบต์ได้แล้วค่ะ อันนี้คือเราได้รับสิทธิ์ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้รับสิทธิ์นะครับ เบอร์ของเราไม่ได้รับสิทธิ์เนี่ยมันก็จะขึ้นมาตอนแรกเลยว่า คุณไม่ได้รับสิทธิ์เข้าร่วมโครงการนี้ อันนี้คือเราไม่ได้รับสิทธิ์เบอร์ของเรา ไม่ได้เน็ตฟรีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าได้เน็ตฟรีเนี่ยมันก็จะมี เอส เอ็ม เอส เด้งเข้ามาใน ในข้อความอ่ะนะครับ ว่าคุณได้รับคุณสามารถเริ่มใช้เน็ตฟรีได้แล้วอะไรเงี้ยนี่คือเราได้รับสิทธิ์ ซึ่ง ดีแทค เขาสุ่มให้เฉพาะบางเบอร์นะครับ บางเบอร์ได้รับสิทธิ์บางเบอร์ไม่ได้สิทธิ์ดังที่บอกไปแล้วข้างต้นนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่ากดดอกจันสองสองสองดอกจันห้าสี่เหลี่ยม แล้วก็กดโทรออกนะครับ เพื่อที่จะรับสิทธิ์เน็ตฟรีจำนวน สิบ กิกะไบต์นะครับ ความเร็วสูงสุดก็อยู่ที่ไม่เกิน หนึ่งร้อย เมกะบิต per sec นะครับ แต่ว่าเขาจำกัดให้เราได้ใช้งานในจำนวนปริมาณเน็ต สิบ กิกะไบต์นะครับ พอเราเล่นครบ สิบ กิกะไบต์แล้วมันก็จะไปเป็น เน็ตที่เราใช้งานอยู่ตามปกติของเรานะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นโปรโมชั่นพิเศษพิเศษสำหรับลูกค้าที่เป็นของ ดีแทค กันอยู่นะครับ เน้น ดีแทค ในระบบเติมเงินเป็นหลักนะครับ ก็ ลองกดรหัสกันดูกันแล้วกันนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการได้รับสิทธิ์เน็ตฟรีจำนวน สิบ กิกะไบต์จาก ดีแทค นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ถ้ามีโปรโมชั่นดีๆ ผมก็จะนำมาบอกมากล่าวกับคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ฝากกดแชร์ให้ด้วยครับ ถ้ามีประโยชน์ ฝากกดหัวใจให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นการ ตอบแทนน้ำใจนะครับ เพื่อเป็นการขอบคุณนะครับ แล้วก็ ฝากกดติดตามด้วยก็แล้วกันนะครับ เพื่อ ให้มีกำลังใจในการที่จะนำเสนอสิ่งดีๆ มีอะไรดีๆ ก็จะนำมาฝากกับทุกๆท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าคุณผู้ชมกดติดตามไว้นะครับ คุณผู้ชมก็จะไม่พลาดสิ่งดีๆ ที่ออกมาใหม่ๆนะครับ หรือสิ่งที่เป็น ประโยชน์ดีๆนะครับ ก็จะนำมาบอกกล่าวกับคุณผู้ชมกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ